แฟนคลับด่าแรง ยุ้ย จีรนันท์ คนเนรคุณ กำลังเป็นดราม่าในตอนนี้สำหรับนางเอกสาวยุ้ย จีรนันท์ มโนแจ่ม หลังจากหมดสัญญาช่องเก่าที่แจ้งเกิดและเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาในปีนี้ ผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระ แต่จู่ๆก็เกิดประเด็นจากแฟนคลับรายหนึ่ง ที่ได้อ้างว่าตนเป็นแฟนละครของช่องนี้ เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์โปรโมทละครเรื่องใหม่ของสาวยุ้ย โดยได้ระบุว่าไม่ดูค่ะ ฝากให้แม่ดูเถอะ ละครกากๆ คนเนรคุณ ซึ่งสาวยุ้ยหลังเห็นคอมเมนต์ดังกล่าวแล้ว ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับทันทีว่าอย่างน้อยมาดูรูปและกดคอมเมนต์ให้ก็ขอบคุณแล้วค่ะ งานนี้บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับของสาวยุ้ยหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มกับตอบโต้แทนสาวยุ้ยกันมากมาย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ